ว้าโธ่ ปลาหยังหัวหน้านี่นะ
ปลา
ปลาขอบ่ คอข้าวต้มบ่ คอธรรมดานี่
ต้ม
คอข้าวต้ม
ปิ้งมื้อนี้
นั่นแหละแซ่บ
โอ้ย ปลาดุกใหญ่เนาะ ใหญ่อะเลิบเทิมๆ โอ้ย น้ำมันคือว่าเป็นแนวนี้วะ
มัน
โอ้ น้ำต้มมันก็มันล่ะ
เนาะ คือจะไผกะคล่ำเนาะ มันจะกินผู้เดียวก่อน ไผกะคล่ำนี่ ปลานี่นะ ปลาขอข้าวต้ม จะบ่ได้ต้ม ต้มน้ำกินกาแฟก่อน แจ้งแล้วเด้ มากะบ่ทันได้นอน งีบหน่อยเดียวนึง บ่ทันได้งีบซ้ำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลับทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Phranmai อ้าย เว้าบ่ออกละ เป็นจักจังใดแหละ <laughs> เป็นบ่ได้เนื้อใหญ่เนาะนะเนาะ
ก็เลยว่าบ่ออก
เว้าบ่ออกละ
<laughs> คันได้เนื้อใหญ่สิเว้าออก
แม่นละ ได้เนื้อใหญ่นะ
พอสิได้ขี้โม้ได้หนึ่งบ่
ลังก็บ่ตัน <laughs> เนื้อลังก็ตัน ต้มน้ำกินกาแฟแล้วไปเลาะอีกเลย เลาะกลับมาแล้วก็เมือบ้านมื้อนี้นะ กลับบ้าน ไป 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 พ่อแม่พี่น้อง ออกไปหาลัดเช้าลัดหยังก่อน แจ้งจังปางแล้วนะ ได้มาต้องไปไอ้สุดนะ กว่าสิมาฮอดก็ปู้เติบหนึ่ง ขึ้นมาฮอดป่าต้องได้ไป ได้บ่ได้ก็ไป ป้า เย็นเจี๊ยบเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำนี่นะ โอ้ ใสปิ้งนะ เย็นเจี๊ยบ เห็นนกคอกับบ่ทัน พ่อแม่พี่น้อง กระรอกกับบ่ทันนะ มาฮอดช่วงป่าไม้ ป่ามักตองแล้วนี่นะ ช่วงป่านี่ มันเป็นแปลนนะ นกน้อยห้องอยู่ นะ ปลาใหญ่เป็นแปลนนะแถวนี้ กลอกก็ท่านได้เห็นหางมัน แบบแบบแบบไปเลยนะ โอ้ย กระลอกบ่ ไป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 พ่อแม่พี่น้องบ่ไรบ่มานนะ มาละเศร้ากะโหนกลับโหนกลับ กลับคืนกลับคืน ไปหากินปูกินปลาหัวนาพุ่นแหละ โอ้ไก่ปลาหากระเทียมใหม่ๆเลยนะเนี่ย ไปละไก่ปลานะ ไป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  กลับไปหากินปูกินปลาทีมงานหามานะ หัวหน้าหามา โกยไปสำไรกลับมาสำนั่น
นึกว่ามัน
นะ กระลอกก็เห็น บ่ท่านได้ยิงโอ
บ่ทัน้
ยบ่ท่านโนดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำปิงปลาทาเนาะนะเนาะ
อืม
หากินปูกินปลาเนาะลุเนาะนะ
ดุได้มื้อนี้ได้ อืม
โอ้ยดูรู้ถึงเขาเนาะ
โกยโกยโกย
เคย ก็คือ
ปิ้งปลากับข้าวปิ้ง
มาเฮ็ดจูเฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำบัดนี้นะ
ไหลอยู่เนาะ
ปลาโถปลาดุกบ่นี่นะ ป่นปลาลูกเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งปู
คนปลาดุกก่อนจังตำมาหุ
แม่นละแม่นละ มีแต่แนวอยู่แนวกินมื้อนี้นะสมพ่อหรอกจึงบ่มานนะ แนวกินลายกันละ <laughs> มีแต่เมนูปลากับปลา ไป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 กินข้าวกินน้ำออกเมื่อนะบ่มานะก็โธ่ ปลายังหัวหน้านี่นะ
ปลา
ปลาขอบ่
คอ
คอข้าวต้มบ่คอธรรมดานี่
อืมต้ม
คอข้าวต้ม
หักปิ้งมื้อนี้ ปลาคอต้มแต่บ่ได้ต้มปิ้งเอ้า
ตาแซ่บตาแซ่บตาแซ่บ โอ้ปิง ปลาลาดแน่นี่นะ ปลาลาดปลาเอียน
บลาดถึกบางลั่น
โอ้ยถือบังลั่นเฉยบ่ปลานี่นะ
อืม
โอ้ยเข่าเฉยเนาะปลา ปากแหลมนี่กะ อันนี้ก็ปิงปลาโอ้ยสามสิกิน แกมก่อนแกมน้ำอ้อยหน้าก่อน เฮ็ดจังไดพันพัด ปุ่นปลาบ่
แม่น มันน่าเราไปเฮลกลางเงาะได้
จับขึ้นมาโลด ตำอันนั้นแล้วก็พึบลงไป ยวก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 ว้ายแซ่บอะไร
เดี๋ยวเอาเหยียบสีมัน
ยานฮ้อนบ่
เหยียบสีก่อน
ตาแซ่บบ่ เอียนหัว10โตบ่เอียนฮะ
ว่างสิปลาย
บ่มาเนาะ
ต้มกินเป็นบุย นั่นแหละเสพ
โอ้ยปลาดุกใหญ่เนาะ ใหญ่อะเริ่มเทิมโอ้ยน้ำมันคือว่าเป็นแนวนี้วะ
มัน
โอ้น้ำต้มมันก็มันล่ะ
เนาะ
เอาโอ้เอากางออกเป็นได้จังคัก
เอาบ่
ไม่เอาแต่อย่าตำมุนเด้อตำมุนบ่แซ่บเด้
แม่น
โดย ไว้ใจค่อยนะ มียางไอ้เข้มนี่แหละ
ทำได้ตัดเห็ดสองทอน
จัดการ
เอาสิตักออกก่อน ตอนหนึ่งขึ้นมา
โอ้คักแท้อันนี้นะ
บ่อนหนังโอ้คักอะไรเนาะ
บ่อนหนังบ่อนยัง นี่ Phranmai แห้งมีอ่อนหอดอัน แนวห้อง โอ้แนวแซ่บแนวแซ่บ
ขาตำหุ่งก็ได้มีแซ่บแล้วขาตำหุ่งก็ได้
ฮะ ทาบ่ ผู้ตำก็ตำผู้กินก็กินไปยัง
กินก็กินมา
ไผกะคล่ำเนาะ มันจะกินผู้เดียวก่อน ไผกะคล่ำนี่ปลานี่นะ ปลาคอข้าวต้ม จะบ่ได้ต้มได้มื้อนี้นะ
ปิ้งเอา
ปิ้ง มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินน้ำเด้อ
หัวหน้าคักเอาเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่ หัวหน้าอัน ยือบ่ถึง เอาไปฝั่งนั้นแหน่หัวหน้ายือบ่ถึงเพิ่นเคลียร์เพิ่นยางเมื่อใด
ยังแหละขับรถเมื่อนะ
นานเบื่ออีกกินปลา
ตับปลามี
หาเถอะ
ดีปลาก็มีนี่
มีปลาบ่นะ
บองเราหักใช่ไหมนะ
เหนียวมั้ยจ้ะ
คำน้อยๆคำน้อยๆบ่ได้คำใหญ่ได้นี่ คำใหญ่คำโต คำน้อย แซ่บเลย แซ่บแซ่บ
แกมือมาอยู่เฮิรน
รอบหน้ารอบในเท่านั้นนะแก่มือ รอบนี้ประมาณกะ มานปลาเด้ เป็นไรผัด ทีมงานเขา
น้ำบน
นะแซ่บนะ
ยอด
กินเลยกินเลย น้ำกะ
จังแหละ นะกินเลย
อย่าพาวนะปลายังหลายปะนี่นะ เอาเลย ตำมะฮุ่งก็กินให้เบิดไม่ไฟตำนะ
บัว อย่าไปเบียนนะ
ไปบางหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพวกเฮาก็ได้เก็บเครื่องเก็บของ นะ เก็บเครื่องเก็บของกลับก่อนมื้อหน้าสิมาใหม่ รอบนี้บ่มารอบหน้ามาใหม่ โอ้เกือบเป็นนัวว่ะ มา เอาเลย ติดรถติดลางมาแม่ โอ้ไปพ่อพี่น้องกลับบ้านนะ กลับบ้านกลับซอง มานปลารอบนี้นะบ่ได้มานสัตว์ใหญ่บ่ได้ มานสัตว์ป่าอื่นนะ โอ้ วีโก้คอยาวนี่ไปได้ทุกที่เนาะ สบายนะ วีโก้คอยาวนี่ เฮ็ด รู้สึกจังได๋รอบนี้น่ะ
หลับ
ม่วนอยู่บ่
มีมานรอบนี้
บ่มานก็ถือว่าม่วน ได้กินปูกินปลาพ่อแม่พี่น้อง ได้ขึ้นมาป่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะ บ่ได้หยังก็ได้วิว ได้บรรยากาศ ได้ขี่วีโก้คอยาวได้รอบนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจนต้นจบ ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย